อ่ะแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆนะครับฝากอัลบั้มอ่าของทาง Getsunova หน่อยครับพี่
เครียดไปไหนอ่ะเขาถาม
โยนโยนแบบว่าให้คมๆนิดนึงครับ
อ๋อโยนให้โยน
จริงจังจริงจังไม่
อ๋อ
เพราะว่า
ได้เครียด
ให้โยนโอเค
เวลาเลทได้เพราะว่าคุณพี่เขาเคลียร์ได้อยู่
จริงจัง
ใครกล้าเล่นไหมฮะมีใครกล้าเล่นไหมเวลาเลทได้เนาะโอเคเชิญเลยครับพี่
เขาไม่เล่นเขาหรอกเขาจะเล่นมึงนี่แหละ
เดไม่เด
เขาจะเล่นมึง
มึงอาจจะโดนคนแรกเลย
เขาไม่เกี่ยวเขาเล่นมึงอ่ะคนแรกเลย
เชิญเลยครับ
ครับก็มีเพลงใหม่ที่เมื่อกี้เล่นไปแล้วนะครับเพลงชื่อว่าทำดีเป็นพิธีนะครับผมก็ไปฟังกันได้ครับแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังด้วยวันนี้นะฮะชื่อว่าพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายที่
ครับ อืม
featuring กับน้องๆวง โฟร์ Eve ด้วยครับ
ว้
อ๋
โอ
าว้
อ
ยอดวิวเลยตอนนี้
สดใสสดใส
หนึ่งล้านหกแสนวิวแล้วนะครับผม
ล้านกว่าแล้วจะสองล้านแล้วครับผม
ก็เดี๋ยวให้พี่ๆลองให้พวกเราฟังนะครับผม
วันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆเนาะ
ยินดีมาก
ขอบคุณพี่ๆ
ฝาก
ขอบคุณที่
ทุกคนมากเลยฮะ
อย่างอื่นบ้างไหมพูดอยู่คนเดียวมีอะไรจะฝากอีกไหม
มี
อืม
คอนส่งคอนเสิร์ตจะจัดกันหรือยัง
ใครจะฝากอะไรไหมเออ ก็เดี๋ยวจริงๆเราจะมีคอนเสิร์ตที่เป็นแบบเหมือนแบบเป็น
อ๋อเออ
fan meet คอนเสิร์ตเพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่แบบวันเนี้ยทัวร์กันมาก็ทัวร์กันต่างจังหวัดเลยเต็มไปหมดเลยแต่ใน
ครับพี่
กรุงเทพในแบบว่าคอนเสิร์ต hall อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีก็อาจจะมี
ครับ
เล็กๆก่อนนะฮะที่ลิโดนะครับผมน่าจะประมาณแบบว่าช่วงน่าจะเดือนหน้าสองเดือนหน้านะกำลังกำลังอยู่ในการวางแผนอยู่ก็ไว้รอชมกันนะฮะสนุกแน่นอนพิเศษ
เดือนหน้าสองเดือนหน้าใช่ ครับ
โอเค
แน่นอนด้วยอันนี้
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลย
ที่แวะเวียนมางั้นเดี๋ยว
ยินดีมากเลย
ครับ
ส่งทีมงานเข้า
ครับ
ตลอด
นอนกัน
ขอบคุณนะพี่นะขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดี
พี่แซวเล่นนะ
เดี๋ยวได้นอนแล้วพี่
แซวเล่นนะพี่
เดี๋ยวได้กลับบ้านนอนแล้วพี่
โอเค
พรุ่งนี้ ขอบคุณมากๆนะฮะฝากไว้ที่เลยนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน
โอเคครับ
ได้เลยครับ
วันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครๆก็บอกใครๆก็สอนว่าฉันนั้นควรต้องลืมเธอไป บอกกันว่าไม่ยากแค่ตัดใจ บอกกันว่าไม่ยากแค่ move on ใครๆก็บอกใครๆก็เตือนว่าถึงเวลาต้องเริ่มต้นใหม่อีกเพียงแค่ไม่นานจะโอเค You'll be fine พยายามจะทำตามอยากจะเป็นให้ได้อย่างที่ใครเขาได้แนะนำแต่แล้วก็ทำไม่ได้ เพราะพูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายลบภาพเธอที่เก็บเอาไว้เป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมยังคิดถึงเพียงแต่เธอก็พูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายลบความรักที่เก็บเอาไว้ยังรักเธอยังรักเธอยังทำไม่ได้อย่างที่พูดไว้สักที เจอเธอก็ตอบเจอเธอก็หยอกว่าชีวิตฉันนั้นดีจะตายไม่ต้องคอยมีใครมาวุ่นวายไม่ต้องคอยมีใคร having me time
Life goes on, nothing is going wrong มีเวลาส่วนตัวอยากจะชิลอยากจะนอนไม่ต้องโดนโทรตามไม่ต้องมีใครตาม When I keep cool I I don't give a damn.
พยายามจะทำตามอยากจะเป็นให้ได้อย่างที่ใครเขาได้แนะนำแต่แล้วก็ทำไม่ได้เพราะพูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายให้ลบภาพที่จะเก็บเอาไว้เป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมยังคิดถึงเพียงแต่เธอก็พูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายให้ลบความรักจะเก็บเอาไว้ยังรักเธอยังรักเธอยังทำไม่ได้ยังจะพูดไว้สักทีได้แต่ทำเป็นปากเก่งว่าฉันไม่เป็นไร
แต่จะทำเป็นปากเก่ง that I've never
แต่ทั้งที่ความจริงแล้วไม่ใช่ลบภาพที่จะเก็บเอาไว้เป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมยังคิดถึงเพียงแต่เธอก็พูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายให้ลบความรักจะเก็บเอาไว้ยังรักเธอยังรักเธอยังทำไม่ได้ยังจะพูดไว้สักทีทำไม่ได้ยังจะพูดไว้สักทีเพราะพูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายให้ลบภาพที่จะเก็บเอาไว้เป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมยังคิดถึงเพียงแต่เธอก็พูดนะพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายให้ลบความรักจะเก็บเอาไว้ยังรักเธอยังรักเธอยังทำไม่ได้ยังจะพูดไว้สักที ได้แต่ทำเป็น